สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ออกมาทุ่งนาคือเก่าครับ มาใส่ลอบ มาดักลอบ มาดักลอบ ดักปลาครับ โอ้ย แมวก็มานำ นี่แหละครับ ลมหนาวเวินๆ เลย ลมแฮง สิมีปลาบ่น้อปีนี้น้อ สิได้กินบ่น้อ พี่น้องเอ้ย คันเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบุญเรือง ไชโยนำแน่เด้อครับเด้อ ชาว FC ทั้งหลาย อยู่ในประเทศ หรือว่าต่างประเทศก็ได้ คันเห็น โอ้ย มื้อนี้สดชื่น สดชื่นแฮงครับ ลมเวินๆ เลยครับ เมฆบ่มี พอหน่อย ลมหนาวกำลังประโชกมาแล้วครับ น้ำก็เริ่มสิบกลงไปแล้ว พอมีลม ข้าว กข 105 กำลังสิตั้งครรภ์ หรือว่าภาษาอีสานก็เอิ้นว่ากำลังสิมานครับผม กำลังสิกลม ตั้งตัวเป็นที่ได้ผลิตผลแล้วครับ นี่แหละครับ ข้าว กข 105 ข้าวหอมมะลิ ของชาวศรีสะเกษครับผม ครับผมก็สิเดินละทุ่งนาอีกตามเคยล่ะครับ ย่างไปเรื่อยๆ เลาะเบิ่งน้ำอีก ย่านน้ำมันมีหม่องฮั่วจากคันแทนา ย่านน้ำมันขาดออก ย่านมันบกก่อนข้าวมานครับผม นี่แหละครับ ที่ไฮ่ที่นาบ่อนที่สอง ความพังคลองอีสานเขียวมาครับผม มาท่งนี่แหละครับ ข้าวก็สูงครับปีนี้ สูงแฮง ย่านล้มอยู่เด้อ แต่มีเม็ดมีหมากมีผลมาเนี่ย ล้มแท้ๆ ครับ ข้าวงามเกินควร นี่แหละครับ ข้าว ครับก็คงมีแค่นี้แหละครับผม เลาะหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ของบุญเรือง ไชโยน้องใหม่ด้วยนะครับเด้อ ก็ขอสุดท้ายนี่ก็ขอกราบคำว่า สวัสดีครับผม